เยอะ ให้เปิดหน้าอกขึ้น ค่อยๆนำเท้าขวาขึ้นมา ดึงตัวตรง มีสมาธิไปที่จุดใดจุดหนึ่ง ความจริงต้องเอาขาขึ้นก่อนเนาะ แล้วค่อยเอาแขนเข้า โอเค โฟกัสไปที่จุดใดจุดหนึ่งค่ะ และนิ่งไว้ 5 4 3 2 1 ค่อยๆเตะเท้าขวาไปด้านหลังค่ะ โน้มตัวลงมาด้านหน้า ปลายเท้าชี้ลงพื้น 5 4 3 2
เหนื่อย
1 กลับขึ้นมา เปลี่ยนขา ขาซ้ายไป 5 4 3 2 1 เตะขาซ้ายไปด้านหลังไกลๆช้าๆโน้มตัวลงมาด้านหน้า ให้ลำตัวขนานพื้นล็อกเข่าขวาไว้ ปลายนิ้วซ้ายชี้ลงพื้น 5
พอหมุนแล้วหมุนตามอ่ะ
4 3 2 1
หมุนเป็นเข็มนาฬิกา
โอเค
ไป นวดหมุน
ยืนก้มลงมาค่ะ แนบมือลงมา ค่อยๆแนบมาถึงตรงหน้าขาแล้วพับลำตัวลงมา หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ หายใจเข้านั่งลงค่ะ หย่อนก้นลง แยกปลายเท้าออกจากกันเล็กน้อยนะ แล้วแยกเข่าออกกว้างๆ มือวางตรงกลางระหว่างเข่า มือวางตรงกลางระหว่างเข่า ไม่รู้จะไปทางไหนเลย ค่อยๆเดินมือไปค่ะ กดก้นลง กดมือ เดินมือไป ฝ่าเท้า ติดพื้นเต็มฝ่าเท้า กดก้นลงด้วย เล็กแยกขาออกจากกันหน่อยก็ได้ค่ะ ปลายเท้าออกจากกัน ให้มีเนื้อที่ที่เราก้มลง กดก้นลงด้วย อย่ายกก้นสูง 5 4 3 2 และ 1 โอเค ท่าแต่ละคน <laughs> วางข้อศอกลง <laughs> กระดกก้นขึ้นมานะคะ นำเข่าทั้งคู่มาวางไว้ใต้รักแร้
น้อง
โน้มตัวมาด้านหน้า
ได้ปะ
ยกขาขวาซ้ายขึ้น โหท้องไว้
สู้ได้
อะไรนะ วางข้อศอก
ใช่ วางข้อศอกลง เบบี้บากา ยกก้นขึ้น นำเข่าทั้งข้างทั้งสองข้าง ไปเสียบไว้ในรักแร้ ยกขาขวาขาซ้ายขึ้น ยกหน้าขึ้น
แล้ว
โหท้อง
ได้แล้วแถวเนี้ย
แล้วหัว
แต่มันจะยกได้นิดเดียว มันเบาแล้วมันได้แล้ว
หัวต้องยกขึ้น
แต่มันจะยกได้นิดเดียวใช่ไหม
เอาแขนลงเถอะตรงนี้ไม่แขนลงก่อน
โอ้ย
แต่ถ้ามันไม่ถึงสูง
เจ็บขาแขนเลย
มันเหวี่ยง แต่มันจะยกได้นิดเดียว
อย่างนี้แก้ว
แก้วอย่ามาทำนิสัยแบบนี้
แก้วอย่าฉันทำได้ก่อน
เออ
โน้มตัวโน้มทิ้งน้ำหนักมาด้านหน้า
ไม่ใช่ อะไรวะหัวเข่าเขาอยู่ตรงเนี้ย
แก้วทำไง หัวเข่าอยู่ไหน
เข่าอยู่ตรงนี้
เข่าเสียบเข้ามาตรงใต้รักแร้เลย
เข่าสุดตรงนี้เลย
เข่าสุดเลย
พี่ปุ๊กระวังชะลอเข่า
อะไรอะอะไร
พี่ยกแขนสูง
มือวางเอาวาง
แล้วเก่งแขน
ศอกอะ
วางไม่ได้แล้วมัน
เกร็งแขนเลย
เก่งแขน
ยก
ก่อน
แล้วยกขาเลย
เอ๊ะ
ปุ๊บเขย่าเบายกขา
ค่อยๆเอาเข่าเสียบ
เอาขาเสียบ
เห็นป่ะเนี่ยได้เลย
โน้มตัวมาด้านหน้าแล้วค่อยๆยกขาขึ้น
เห็นป่ะ พอมันได้แล้วได้พอแล้วพอแล้วแต่ลูกไม่ลงตรงนี้เลย
พอได้แล้วก็อยากจะโชว์อ่ะ
เห็นป่ะได้ดิ
อย่างเงี้ยได้
ได้ได้
เอาได้แล้วไม่เจ็บด้วย
ได้
ยกขึ้นหน่อย
แต่ได้แล้วไม่เจ็บ
ก็โอเคแต่ว่าต้องเข้ามาลึก
เดี๋ยวท่าเนี้ยแหละที่พี่ปุ๊บอก
มันต้องเวลามันขึ้น
แต่พี่ปุ๊ไม่เข้าใจท่า
ขามันต้องเห็นป่ะพอมันได้มันได้เลย
เออ ตอนมันขึ้นอ่ะ
ได้เริ่มเบาเลยนะพี่ปุ๊
อ๋อขามันชนนี้มาได้เลยใช่ไหม
เออมันได้มาเลยพี่
มันจะดูสูง
มัน พอตัวเราโค้งไปตรงเนี้ยมันจะเก่ง
มันจะต้องโฮท้องเยอะกว่าบากา
ไม่รู้
เพราะว่าเหมือนกับมันติดพื้นเราต้องแบบสู้กับตัวเอง
ไอ้แก้วสอนอ่ะ ทิปต้อง เอาตูดขึ้นสูง
เอาตูดเอานี้ไปตรงนี้แล้วตูดขึ้นสูง
น้ำหนักขึ้นแล้วเงยหน้าขึ้นอย่างนั้นแหละ
แต่มันคือมันหนักหัว
แล้วมันต้องพอยกขึ้นแล้วมันต้องโฮท้องแบบ
ลงพรุ่งนี้นะพี่โป๊ลงพรุ่งนี้
เขมวท้องเข้าไปเลยอ่ะ
คือเขียวแล้วอะ
เขียวแล้ว ถ้าบากามันจะง่ายกว่า
อีบากาก็เพิ่งจะได้
คาน
นั่ง
ก่อน
ไม่ได้